ถามอะไร
จะถามว่าเส้นลายมืออะค่ะอย่างสมมติว่าถ้ามันขึ้นแล้วแบบมันขาดต่อจากกันเราจะอ่านยังไงอะคะ
เอ้า
แต่ว่าแบบ
ถนนก็คือถนนใช่ไหม เส้นวาสนาคือถนนใช่ไหมคะขาดมีการเปลี่ยนแปลงเส้นชีวิตขาดก็คือการเปลี่ยนแปลงถ้าเส้นชีวิตอยู่ดีก็ขาดแล้วเหลื่อมกันแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เส้นใจเส้นสมองมีการขาดได้เหมือนกันแปลว่าคุณมีความคิดที่เปลี่ยนไป บางคนอาจจะเคยก้าวร้าวตอนนี้เป็นคนอ่อนโยนก็มีแต่เส้นลากออกมาจากจันไปจากที่เคยเป็นคนก้าวร้าวเส้นสมองจะมีสามเส้นก็ไม่ใช่แปลกเส้นใจจะมีกี่เส้นก็ไม่ใช่แปลกคนพวกนั้นอาจจะมีหลายอารมณ์มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปหลายๆอาการนะคะ
อืม
อืมถ้าเส้นวาสนาปะขาดเนี่ยอย่างเงี้ย มันแล้วมันต่อกันไหมนะถ้ามันไม่ต่อแปลวาสนาตอนนั้นขาดตอนเหมือนถนนใช่ไหมมันขาดใช่ไหมว่าตอนนี้ที่คุณมีปัญหาธุรกิจเนี่ยชะงักมากี่ปีละ
ค่ะ
ถ้ามันขาดอยู่สามมิลสามปี
อืม
ขาดสิบมิลแม่งสิบปีแล้วธุรกิจที่ชะงักมาถูกไหมคะเพราะมันไม่ต่อเนื่องไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ถูกไหมคะโอเคไหมคะโอเคค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ